เอาละค่ะ คราวนี้เราก็สอนลูกนะในระดับอนุบาลไปแล้วนะคะตั้งแต่เบบีนะจนถึงอนุบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เนี่ย ในระดับประถมเนี่ยต้องทำยังไงนะคะคุณอยากจะบอกว่าในตอนที่เป็นในระดับอนุบาลนะคุณพ่อคุณแม่จำนวนมากเนาะก็จะแบบนั่งบี้ลูกแบบว่าลูกแบบเออลูกต้องไปเรียนบัลเล่นะต้องไปเรียนไวโอลินคือแบบหุยจำได้เลยนะคะในยุคสมัยโน้นหุยเชื่อว่าอาจจะสมัยนี้ก็ยังเป็นนะมันจะมีหนังสือนะคะขายดีตลอดชาติอยู่เล่มหนึ่งนะคะคือว่ารอให้ถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อส่วนใหญ่คุณแม่ส่วนใหญ่นะคะชอบอ่านหนังสืออันนี้นะคะแล้วก็บอกว่ารอให้ถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วนะคะก็เลยสามารถเลยพยายามยัดทุกอย่างนะคะให้กับลูกนะคะวัยประถมวัยนะคะว่าเฮ้ยแบบเด็กเนี่ยโอ้โหสมองเด็กนี่เหมือนกับฟองน้ำนะจะต้องเรียนเยอะๆนะโอ้ยกีฬาดนตรีนะทุกอย่างนะคะยัดลงไปนะคะโอ้โหมันเหมือนฟองน้ำไม่ต้องกลัวมันยัดได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะยัดเยียดนะทั้งไวโอลินนะคะทั้งเปียโนนะคะทั้งว่ายน้ำนะคะทั้งอะไรสารพัดนะคะด้วยความเป้าประสงค์ว่าอยากจะให้ลูกเป็นอัจฉริยะนะคะตั้งแต่เด็กๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กๆเนี่ยเขาโดนยัดจนตารางเต็มนะคะเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่ที่เขาอยากทำนะคะเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาแน่นอนในเมื่อคุณยัดตารางลูกเต็มพ่อแม่จำนวนมากกลับมาบอกว่าคุณหุยเราไม่รู้เลยลูกมีอัจฉริยภาพอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนค่ะในเมื่อคุณไม่เหลือเวลาให้ลูกแสดงอัจฉริยภาพออกมาคุณย่อมไม่เห็นอะไรนะคะเพราะฉะนั้นใครยัดอะไรให้ลูกเยอะๆนะคะไปพิจารณาดูนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กอนุบาลเนี่ยนอกจากจะโดนยัดสารพัดนะ กิจกรรมนอกหลักสูตรนะทั้งดนตรีกีฬาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย พ่อแม่หลายๆคนอุ้ยตอนเข้าประถมอยากจะให้ลูกเข้าโรงเรียนดีๆอุ้ยไม่ได้หรอกต้องติวต้องติวอันนี้ก็ต้องติวอันนี้ก็ต้องติวกลับมาจากโรงเรียนอนุบาลต้องติวต่อนะคะเสาร์อาทิตย์ต้องติวต่อทำแบบฝึกหัดนะซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเพื่อให้ลูกเนี่ยสามารถไปสอบติดโรงเรียนยอดนิยมนะคะเพราะฉะนั้น เด็กเนี่ย ก็โดนกล่อมมาแบบนั้นนะคือประเทศไทยมันเป็นแบบเนี้ยนะคะประเทศไทยเราเราเจอสภาพนี้นะคะหุยไม่อยากจะบอกว่ามันมันใช่หรือไม่ใช่เนาะแต่ถ้าถ้าคุณฟังหุยตั้งแต่ต้นคุณจะเห็นว่า ไอ้ไอ้วิธีการนี้มันไม่ได้อยู่ในเคล็ดลับความสำเร็จของคนรุ่นใหม่เลยนะคะคนที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากที่หุยพูดให้คุณฟังเมื่อตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้มีเส้นทางแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น หุยไม่ไม่ทำแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่หุยทำก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าพอหุยหาโรงเรียนประถมให้ลูกเนี่ยหุยก็จะพาลูกไปดูโรงเรียนนะคะแล้วก็หุยสิ่งที่หุยสำคัญมากเลยว่า หุยจะต้องเลือกสังคมให้กับลูกนะคะต้องเลือกสังคม เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าสังคมโรงเรียนไหนเป็นยังไงนะคะ หุยจะต้องไปสปายนะคะหุยต้องไปนั่งนะกินกาแฟ นะนั่งอยู่ในละแวกโรงเรียนนั้นนะคะเช้ากลางวันเย็นนะคะนั่งนั่งดูนะว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายที่ส่งลูกมาเรียนโรงเรียนเนี่ย เออคุณคุณเนี่ยพูดคุยเรื่องอะไรกันนะคะแล้วเวลาเขารับลูกกลับบ้านเอ๊ะคุณแม่คุณพ่อคุยอะไรกับลูกบ้างนะคะลักษณะการพูดคุยของคุณพ่อคุณแม่การตอบโต้ของลูกนะเออมันเป็นยังไงความสัมพันธ์ของครอบครัวเป็นยังไงประมาณไหนนะคะแล้วก็รวมถึงนะและเราก็สังเกตดูสิ่งแวดล้อมต่างๆเพราะว่าข้อแรกเลยนะคะ เราต้องเลือกสังคมที่ดีเพราะว่าถ้าเราเอาลูกของเราไปอยู่ในสังคมที่ไม่ดีนะคะเราก็จะมีปัญหานะคะเขาว่ากันว่ามันมีหลักของของจิตวิทยาเนี่ย คนเราเนี่ย จะเหมือนกับเพื่อนที่แวดล้อมเราเนี่ยห้าคนนะคะถ้าเราอยู่ในสังคมแบบไหนเราอยู่กับกลุ่มเพื่อนแบบไหนเราก็จะคล้ายๆกับเพื่อนของเรานะคะเราอยากให้ลูกเป็นแบบไหนเราก็ต้องเลือกสังคมให้เขานะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยคือหุยเลือกสังคมหุยต้องไป observe พ่อแม่นะคะในขณะเดียวกันหุยก็ดูดู mindset ของพ่อแม่ในตอนนั้นมันก็มี Facebook มีอะไรแล้วนะคะก็ดูว่า mindset ของพ่อแม่ในโรงเรียนต่างๆเนี่ยพ่อแม่เขาคิดเรื่องอะไรแล้วเป็นยังไงแล้วแบบแนวทางในมุมมองในการพัฒนาลูกเขาว่าคล้ายกับเราหรือเปล่านะคะอันนี้คือสิ่งแรกเลยนะคะ พอเลือกเสร็จเนี่ยหุยก็ พอตอนที่โรงเรียนรับสมัครเนี่ยหุยก็จะไปฟังผู้บริหารพูดนะคะว่าเขามี mindset นะมีแนวคิดในการพัฒนาเด็กในโรงเรียนยังไงเขามีมุมมองของการพัฒนาของโลกไปแบบไหนแล้วก็จะทำยังไงนะคะหุยก็จะไปฟังนะว่า mindset เนี่ยตรงกับเราไหมความคิดของผู้บริหารเนี่ยแนวกับตรงกับแนวทางเลี้ยงลูกของเราไหมนะคะเพราะฉะนั้นดูทั้งพ่อแม่ดูทั้งดูทั้งโรงเรียนนะคะแล้วเสร็จแล้วก็พาลูกไปดูว่าลูกเป็นแบบนี้อย่างนี้นะเราอย่างนี้อย่างนั้นก็คือให้ลูกรู้สึกว่าเขาอยากเรียนหรือว่าเขามีความรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเลือกโรงเรียนประถมเนี่ยคุณเลือกแบบนี้คุณไม่ได้แคร์ว่าสังคมจะบอกว่าโรงเรียนดียังไงโอ้ยนี่ต้องเรียนตรงนี้โอ้อย่างนี้อย่างนั้นไม่นะคะเราเลือกคนเลือกสังคมของลูกนะคะพอตอนที่ไปเสร็จเนี่ยคุยก็จะดูว่าโรงเรียนเนี่ยวิธีการเรียนการสอนเนี่ยเป็นยังไงลูกเราจะต้องปรับตัวยังไงเพื่อที่จะเรียนแล้วเรียกว่า ไม่ล้มเหลวในโรงเรียนประสบความสำเร็จหรือเปล่าอีกเรื่องนึงแต่ว่าไม่ต้องสอบตกอะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ พาลูกหรือปรับสนับสนุนลูกแล้วก็สอนลูกในเทคนิคการเรียนที่เหมาะสมกับเขานะคะอันนี้เป็นเรื่องของโรงเรียน ส่วนทางด้านนิสัยนะคะส่วนทางด้านพฤติกรรมเนี่ย ก็คือว่าเด็กวัยนี้ พอเนื่องจากว่าเราสอนมาตั้งแต่อนุบาลแล้วนะที่เขาจะสามารถช่วยเหลือตัวเองนะช่วยเหลือตัวเองได้ทุกเรื่องนะคะกินอยู่การดูแลตัวเองต่างๆเขาดูแลตัวเองได้แล้วนะคะในวัยนี้ก็เริ่มสอนในเรื่องการรับผิดชอบเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับงานบ้านได้นะคะอย่างเช่นบางทีแม่บ้านหุยไม่อยู่เนี่ยลูกก็ช่วยล้างห้องน้ำนะลูกช่วยล้างจานลูกช่วยพับผ้านะคือสอนให้เขาเนี่ยได้ช่วยพ่อแม่ทำงานนะคะเวลาที่ต้องทำนะคะก็ก็ค่อยๆสอนแล้วเขาก็รู้รู้สึกภาคภูมิใจเพราะตอนนี้เขายังเล็กอยู่นะคะเขายังเป็นประถมต้นเนี่ยถ้าเราสอนเขาอะจนเป็นนิสัยอะพอโตขึ้นเรามามอบหมายเขาก็ไม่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 โกรธนะเราเขาก็จะยินดีในการช่วยเหลือเรานะคะแล้วก็สอนให้เขารับผิดชอบกับตัวเองอย่างเช่นว่าลูกเราเลิกเรียนกลับมานะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จนะลูกต้องกินข้าวนะลูกต้องทำการบ้านต้องอะไรหุยก็จะใช้แต่เนื่องจากตารางเนี่ยหุยวางไว้ตั้งแต่อนุบาลตั้งแต่ปฐมวัยและพอเข้ามาอนุบาลเนี่ยเขากลับมาจากนั่นหุยก็จะกินข้าวอาบน้ำทำการบ้านนะทบทวนหนังสือหรือทำกิจกรรมแบบฝึกหัดหุยไปหาแบบฝึกหัดให้ลูกทำนะพอมาโรงเรียนประถมการบ้านเยอะขึ้น นะหุยก็เอากิจกรรมของหุยออกแล้วก็เสริมด้วยการบ้านของโรงเรียนหรืออะไรลงไปเพราะ ลูกไม่ได้รู้สึกว่าตารางของเขาเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะเขายังมีตารางเหมือนเดิมที่เหมือนกับที่หุยสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปฐมวัยเพียงแต่ว่าตารางตอนนั้นไม่ค่อยมีอะไรหุยก็ หากิจกรรมให้เขาทำแต่ตอนนี้มีโรงเรียนแล้วก็ทำการบ้านอ่านหนังสือโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะลูกไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดปกติสำหรับเขานะคะ ส่วน ในเรื่องของพฤติกรรมเนี่ยนะคะหุยก็จะในเรื่องตอนตอนที่ลูกอยู่ประถมเนี่ย ลูกเริ่มสังเกตแล้วนะคะว่าเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยทำไมอ่ะคนนั้นยังเดินไปยังไม่เห็นสวัสดีใครเลยเนี่ยสวัสดีแล้วเขาไม่สวัสดีตอบถามแล้วไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มว่าแม่ทำไมคนอื่นก็ไม่เห็นทำเราเราต้องทำอ่ะทำไมคนอื่นไม่เห็นสวัสดีแล้วต้องสวัสดีอ่ะอะไรเป็นแบบนี้นะคะหุยก็สอนลูกว่า ลูก ลูกลองดูนะ ลูกคิดว่าพี่ยามเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย เขาร้อนไหม หุยถามลูก ร้อนร้อนอืมใช่เขาร้อนเนาะแล้วลูกคิดว่าเขาต้องอดทนมากไหมที่เขาต้องอยู่ตรงเนี้ยอืมใช่แม่ต้องอดทน แล้วลูกคิดว่าถ้าวันหนึ่งพี่เขาไม่มาเนี่ยวันหรือว่าวันไหนพี่เขาไม่มาจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็เริ่มสังเกตแล้วเออพี่เขาตรงนี้เขาต้องโบกรถตรงนี้ต้องอย่างนั้นโอ้ถ้าไม่มามันคงจะมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ว่าใช่ เห็นไหม แล้วลูกลองสังเกตดูนะพี่เขายืนอยู่ตรงนั้นนะเนี่ยคนเดินผ่านไปผ่านมาทักเขาไหม ว่าไม่ทัก ไม่ทักเขาเลยบางคนเดินผ่านไปเหมือนกับไม่เห็นเขาเลยอยู่ตรงนั้นหุยถามว่า แล้วถ้าลูกอ่ะเป็นคนเป็นเขาอ่ะลูกอยู่ตรงนั้นลูกเสียใจไหม ลูกก็อึ้งนะเขาบอกว่าเสียใจ ว่าใช่ เสียใจเนาะเพราะว่าคนไม่เห็นคุณค่าของเขาแต่แชงเห็นไหมว่าเวลาแชงเดินไปสวัสดีเขาแชงไปสวัสดีทักทายเขาเชียร์ไปทักทายเขาว่าพี่เขาเป็นยังไงว่าพี่เขายิ้มพี่เขาคุยกับลูกอะไรอย่างเงี้ยนี่ไงลูกเนี่ยคือสิ่งที่เราอ่ะจะทำให้เขาเห็นว่าเขามีคุณค่าเห็นไหมลูกขอบคุณลูกเอาขนมไปแจกลูกเอาอะไรอย่างเงี้ย เป็นการบอกว่าลูกรักเขานะลูกแคร์เขานะลูกใส่ใจเขานะ ลูกเห็นไหมว่าเขามีความสุขว่าใช่ว่าเนี่ยแชงเนี่ยคือสิ่งที่เราทำแล้วก็สามารถทำให้คนมีความสุขได้ง่ายแล้วลูกเห็นไหมว่าคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านเป็นรอปอภอหรือเป็นใครอ่ะ เขาสร้างประโยชน์ให้กับเราเขาช่วยเหลือเราถ้าเขาไม่มีเขาอะเราก็ลำบากลูกว่าจริงไหมว่าจริง อันนี้คือสิ่งที่หุยใส่ลงไปในความรู้สึกของลูกแล้วหุยถามว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นลูกจะแคร์ไหมถ้าเขาไม่ทักหรือจะอะไรไม่ เนาะหุยสอนให้เขาคิดถึงคนอื่นหุยให้เขาไม่ได้สอนอะให้เขา ถามคำถามเขาให้เขากลับไปคิดถึงคนคนนั้นนะแล้วถามย้อนถามตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงนะคะเพราะฉะนั้นพอสอนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มคิดถึงคนอื่น มากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นไอ้การที่คนรอบข้างจะมองอะไรอ่ะ มันมันไม่ใช่ปัญหาแหละนะแต่เขาจะมองว่าเขาสามารถให้คุณค่าอะไรกับใครได้บ้างอันนี้คือสิ่งที่หุยปลูกฝังนะคะกับลูกตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าเรื่องของจิตใจเรื่องของความเป็นผู้ให้เรื่องจิตใจของการที่รู้จักเสียสละหรือว่าเห็นอกเห็นใจนะหรือว่าเห็นคุณค่าของผู้อื่นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาสอนตอนโตอ่ะ มันสอนได้ตอนโตแต่ว่ามันจะติดเป็นสันดานแล้วไงที่เราเห็นแต่ตัวเองแล้วเราไม่คิดถึงคนอื่นนะแต่ว่าถ้าเราสอนตั้งแต่เด็กๆนะเราก็จะทำให้เขา ปลูกฝังความแบบความรักนะในผู้คนเนี่ยอยู่ในจิตใจของเขานะแล้วเขาก็จะคิดว่าแล้วเขาสามารถแบ่งปันอะไรใครได้บ้างเขาสามารถช่วยเหลืออะไรใครได้บ้างนะคะในขณะเดียวกันนะคะเราก็สอนให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเองว่าเห็นไหมว่าลูกอ่ะเราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้นะคะโดยที่แม้กระทั่งคำพูดเล็กๆน้อยๆการกระทำเล็กๆน้อยๆเราไม่ได้เหนื่อยเลยนะเราสามารถให้คุณค่าผู้คนได้แล้วเห็นไหมเราก็เป็นคนที่มีคุณค่าต่อโลกนี้เช่นกันนะอันนี้คือสิ่งที่หุยสอนลูกนะคะในการที่ปลูกฝังนิสัยต่างๆนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือว่าในวัยประถมเนี่ยมันก็เป็นวัยที่เริ่มเราจะสามารถสอนลูกให้รู้จักแพ้รู้จักชนะนะคะหุยก็สอนลูกเนี่ยผ่านกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นว่าน้องแชงเนี่ยก็เป็นเด็กที่มี ความสามารถในเรื่องการแข่งขันในเรื่องการสอบหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีสนามสอบที่ไหนนะคะโรงเรียนเปิดให้สอบที่ไหนหรือว่าโรงเรียนเลือกเขาไปเป็นตัวแทนเนี่ยเราก็สนับสนุนให้เขาไปถ้าเขาอยากไปนะคะแต่น้องเชียร์ไม่ชอบหุยก็ไม่ได้สนับสนุนเพราะเขาเลือกเองที่จะไม่ไปถ้าเขาอยากไปแน่นอนเขาไปเขาก็ไม่ได้สำเร็จทุกครั้งเขาไม่ได้ชนะทุกครั้งนะคะแล้วก็ล้มเหลวบ้างบางครั้งเขาก็เสียใจนะคะเขาก็ร้องไห้เหมือนกันนะคะแน่นอนในความรู้สึกของแม่ที่เห็นลูกล้มเหลวเราก็เจ็บปวดเนาะเราก็เสียใจเหมือนกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่หุยบอกว่าหุยมี mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จหุยรู้ว่าคนที่ความประสบความสำเร็จมากมายเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่แรกเขาล้มเหลวเยอะกว่าสำเร็จด้วยซ้ำนะคะหุยถือว่ามันเป็นการเรียนรู้หุยก็ให้กำลังใจลูกอ่านลูกได้เรียนรู้อะไรบ้างโอเคถ้าลูกได้ทำอีกจะทำอะไรบ้างอย่างนี้อย่างนั้นนะคะให้กำลังใจแล้วก็ ให้เขาฝ่าฟันนะคะแพ้ชนะแพ้ชนะไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องกลัวไม่มีความหมายเป็นโอกาสที่คุณจะล้มเหลวอะ ลุยไปเลยนะคะแล้วก็ ให้เขาเล่นเกมนะเล่นบอร์ดเกมเล่นอะไรต่างๆนานาชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างมีแหละแรกๆแพ้ก็อารมณ์เสียหงุดหงิดนะเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียนรู้ไปนะคะแล้วเขาก็จะเรียนรู้เองว่าทุกอย่างมันมีแพ้มีชนะนะคะแล้วก็เขาก็จะเรียนรู้ที่จะเติบโตอันนี้คือเทคนิคการสอนนะคะสำหรับลูกที่อยู่ในวัยประถมนะคะแล้วในตอนที่ ลูกเติบโตแล้วเนี่ยพอค่อยๆโตขึ้นหุยก็ไม่ได้เอาลูกไปเรียนวิชาการมากขึ้นหรือว่าไปติวอะไรมากมายนะคะนอกจากเขาอยากเรียนอย่างเช่นแชงเนี่ยเขาอยากได้ภาษาอังกฤษเขาอยากได้วิทยาศาสตร์เพราะเขาชอบอ่ะก็ให้เขาเรียนนะคะแต่ว่าสิ่งที่หุยสอนก็คือทักษะการคิดนะคะหุยส่งเขาไปเรียนพวก Six Thinking Hat นะคะ Critical Thinking นะคะบอร์ดเกมต่างๆเนี่ยเพื่อฝึกทักษะการคิดในรูปแบบต่างๆนะคะการทำงานเป็นทีมนะคะแล้วก็ค่อยๆฝึกเข้าไปนะคะเรื่องทักษะการคิดควบคู่กับการทักษะการสื่อสารการ present นะคะก็ไปเรียนค่ายพูดตรงนั้นตรงนี้นะคะฝึกหลายๆที่ทั้งครูหนูเล็กเอ่ยทั้งครูเป๊กเอ่ยนะคะฝึกหลายๆที่เพราะว่าในแต่ละที่ก็มีกลยุทธ์มีเคล็ดลับนะคะไม่เหมือนกันนะคะส่วนน้องเชียร์ก็ได้ไปเข้าโครงการลับสมองประลองปัญญานะคะสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานก็ไปเป็นนักเล่านิทานนะคะให้เขาได้ฝึกการพูดเยอะๆอ่ะนะแล้วก็ฝึกพูดบ่อยๆนะคะเพราะว่าทักษะการสื่อสารเนี่ยมันเป็นทักษะที่สำคัญนะคะแล้วหุยก็สร้างตั้งแต่เด็กๆแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆนะคะการทักษะการคิดหุยก็พาไปเรื่อยๆไปบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะสร้างทักษะเหล่านี้ให้แข็งแกร่งนะคะแล้วจนถึงวันที่เขาเติบโตเนี่ยทักษะพวกนี้ก็แข็งแรงพอที่จะเอาไปใช้ได้พอดีนะคะอันนี้ก็คือเทคนิคการเลี้ยงลูกสำหรับลูกประถมนะคะพอตอนที่ ลูกมัธยม นะคะหุยก็ได้ เริ่มดูและเราเห็นมากมายและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประถมเนี่ยเราก็ได้เห็นพัฒนาการของลูกมาตลอดหุยจะศึกษา ตัวของลูกเนี่ยทุกๆเทอมนะคะแล้วหุยก็จะวางแผนล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีในการศึกษารถแบบข้างหน้าไปนะคะหุยก็จะเห็นว่าอ๋อลูกคนนี้เป็นแบบนี้ลูกมีจุดดีจุดเด่นตรงนี้นะคะลูกมีจุดที่ต้องระวังตรงนี้ตรงนั้นนะคะหุยก็จะหาทางพัฒนาลูกไปเรื่อยๆงั้นตอนมัธยมหุยก็ รู้แล้วแหละว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยวิชาการนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำตั้งแต่ประถมคือให้ลูกมีทักษะการเรียนรู้มีทักษะด้านการเขียนการอ่านการศึกษาด้วยตัวเองนะคะพอตอนมัธยมเนี่ยลูกมีทักษะพวกนี้เก่งมากๆแล้วนะคะหุยไม่เน้นวิชาการแหละหุยไปโรงเรียนที่เขาได้คิดแล้วลงมือทำคิดแล้วลงมือทำคิดแล้วลงมือทำ สิ่งที่ลูกทำก็คือโปรเจกต์เรียนแล้วก็ทำโปรเจกต์เรียนแล้วก็ทำโปรเจกต์โปรเจกต์ก็ล้มเหลวบ้างชนะบ้างล้มเหลวบ้างได้บ้าง นะเรียนรู้ในการ planning ว่าโปรเจกต์นี้จะทำอ่ะต้องทำอะไรบ้างทำก่อนทำหลัง planning นะทำไปเรียนไปทำไปแล้วก็โปรเจกต์นี้เจ๊งอ่ะเจ๊งเพราะอะไรอ่ะฉัน plan ไม่ดีฉันอย่างนี้ฉันไม่มีวินัยเรียนรู้นะคะ ต้องเรียนรู้ล้มเหลวกับสำเร็จให้พอค่ะหุยได้ไอเดียนี้มาจากแซปโพสหุยได้ไอเดียนี้มาจากริชาร์ดแบรนสันนะว่าเขาค้นพบตัวเองแบบนี้หุยได้ไอเดียนี้มาจากบิลเกตหุยได้ไอเดียนี้มาจากมาร์คซักเกอร์เบิร์กแล้วก็ได้ไอเดียนี้มาจากเอ่อจากจากเอ่อโทนี่เชนะคะเพราะฉะนั้นจะต้อง ให้เด็กได้เรียนรู้ค้นหาตัวเองให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันด้วยความที่ตอนปัจจุบันนี้หุยเป็นโค้ชนะคะหุยเจอโค้ชมากมายแล้วก็หุยเจอโค้ชที่ mindset คล้ายๆกันหุยเอาลูกไปฝากไว้กับโค้ชต่างๆนะคะพาลูกไปเรียนกับโค้ชคนนี้เรียนกับโค้ชคนนั้นต่างๆนานานะคะสร้าง mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าให้เขาพร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะก็ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นมาถึงจุดๆนี้แล้วคุณจดอะไรบ้างลงไปในหนังสือของพวกคุณนะคะในการเลี้ยงลูกนะคะในการสิ่งที่การสร้างลูกเนี่ยเห็นไหมว่าเราสามารถสร้างได้ตั้งแต่เด็กๆค่อยๆสร้างค่อยๆปลูกค่อยๆสร้างค่อยๆปลูกนะคะเพราะฉะนั้นคุณเขียนอะไรลงไปคุณเรียนรู้อะไรลงได้บ้างแล้วก็จะเอาอะไรไปใช้บ้างนะคะแล้วอะไรที่ยังอยู่ในใจคุณแล้วคุณทำไม่ได้คุณฝ่าไปไม่ได้คุณยังมีปัญหาจุดไหนนะคะเขียนมาคุยกันค่ะนะคะมาเล่านะคะแล้วเราจะได้ปรึกษาหารือนะคะคุยจะแบ่งปันความคิดช่วยแกะปัญหาของคุณออกมานะคะแล้วคุณก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะเพื่อให้สอนลูกให้ชนะโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะสวัสดีค่ะ